สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจี๊ยบ กนกพรอดีตนักร้องดังป่วยมะเร็งเจอกับตัวเต็มๆผลของการถูกรางวัลที่หนึ่งจากกรณีที่เจี๊ยบ กนกพรอดีตนักร้องดังถูกหวยรางวัลที่หนึ่งซึ่งเธอนั้นเปิดที่มาของหวยโดยกล่าวว่าที่ถูกรางวัลมาจากความบังเอิญจากการเห็นคนแก่ถือไม้เท้ากำลังซื้อของที่ห้างพวกของใช้น้ำมันน้ำปลาจากนั้นเธอก็ใช้ให้แคชเชียร์คิดเงินให้โดยเธอเป็นคนจ่ายเองจากนั้นคุณยายจึงอวยพรขอให้คำคูณยายจึงให้โชคอย่าลืมนะซื้อแปดสองก่อนเธอออกจากห้างเห็นแผงลอตเตอรี่เห็นเลขแปดสองที่มีใบเดียวและถูกรางวัลที่หนึ่งและในเวลาต่อมาเจี๊ยบ กนกพรก็ได้ประกาศตามหายายชาราหลังให้โชคใหญ่บอกเลขรางวัลที่หนึ่งจนเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงโดยเธอนั้นได้โพสต์คลิปคุณยายคนดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่าตามหายายที่อยู่ในคลิปนี้ที่ให้โชคเจี๊ยบค่ะก่อนเธอนั้นได้มอบเงินสดให้คุณยาย หนึ่งพัน บาทและฝากไว้กับครอบครัวคุณยายอีก หนึ่งหมื่น บาทเพื่อความปลอดภัยของคุณยายต้องบอกว่าล่าสุดเจี๊ยบ กนกพรนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอหลังเจอกับตัวเต็มๆผลของการถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งเธอนั้นก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าตั้งแต่วันที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจนถึงวันนี้ก็สองวันสามคืนฉันยังไม่ได้นอนหลับเต็มตาเลยทุกคนโทรศัพท์ฉันทำไมถึงมีพี่น้องเยอะจังพี่น้องทั่วประเทศคนไม่เคยรู้จักก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันก็โทรมาเต็มเลยมีแต่คนลำบากไม่ลำบากก็มีแต่ฉันคนเดียวเนาะโอ้ยอย่าเพิ่งโทรมาหากันนะพี่น้องเอ้ยรอให้ฉันใช้หนี้ใช้สินให้มันเสร็จก่อนหนี้สินฉันก็เยอะอยู่ค่ะอย่าเพิ่งโทรมานะขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ